คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริการอบรองชนะเลิศสายตะวันตกครับ โดยเกมนี้เป็นการพบกันเกมที่ หก ของทางด้านเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับ ทีมม้าศึกเปิดบ้านอเมริกันแอร์ไลน์อารีนา เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของทีมพลังหนุ่มครับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับ ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตก โดยโค้ชของเจ้าบ้านดัลลัสคือเจสันคิดวันนี้จะได้ดวลกับมาร์คเดิร์กนอตครับโค้ชของ โอ เค ซี โดยผลงานในเกมล่าสุดเรียกได้ว่าน่าผิดหวังครับสำหรับ โอ เค ซี แพ้คาบ้านไปแบบขาดลอยครับ โดยจบไปด้วยสกอร์ เก้าสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสี่ ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งผู้ชนะครับ Dallas Mavericks เป็นเด็กเทพลูก้าดอนชิกทำทริปเปิลดับเบิล สามสิบเอ็ด แต้ม สิบ รีบาวด์ สิบเอ็ด แอสซิสต์ครับ เรียกได้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เสริมด้วยฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของทีมเดริกโจนส์จูเนียร์ สิบเก้า แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนบังไครีเออร์วิงครับมี สิบสอง แต้ม สอง รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์เท่านั้นครับ แต่สุดท้ายนั่นก็เพียงพอครับที่จะทำให้ Dallas Mavericks ครับบุกไปชนะ โอ เค ซี ได้ถึงถิ่นครับ โดย โอ เค ซี ผู้แพ้ในวันนั้นครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดยังเป็นเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ กดไป สามสิบ แต้ม หก รีบาวด์ แปด แอสซิสต์ครับ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอ เสริมด้วยเซนเตอร์ตัวเก่งของทีมเชตโฮมเกรนครับมีแค่ สิบสาม แต้มกับ สี่ รีบาวด์เท่านั้นครับ เรียกได้ว่ารีบาวด์ได้น้อยกว่ามาตรฐานของเขามากครับ ส่วนจาเลนวิลเลียมส์ตัวความหวังอีกหนึ่งคนก็มีแค่ สิบสอง แต้มกับ หก รีบาวด์ครับ สุดท้าย โอ เค ซี ก็สมควรแพ้ โดยเกมนี้ครับผู้เล่นตัวจริงฝั่งเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับ point guard ยังคงเป็นเด็กเทพลูก้าดอนชิก ดวลกับมหาเทพอย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ตำแหน่งนี้ขอไม่ให้คะแนนครับ ถือว่าเป็นระดับเทพออลสตาร์ทั้งคู่ เราไปกันต่อที่ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดครับ ทางด้านบังไครีเออร์วิงครับ จะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างไอเซียโจครับ ซึ่งเกมนี้ยืนตัวจริงแทนโจสกิดดี้ผลงานไม่ค่อยดีครับสำหรับโจสกิดดี้ตำแหน่งนี้ไครีเหนือกว่ามากครับ ส่วน small forward ครับเดริกโจนส์จูเนียร์ดวลกับทางด้านลูเจนส์ดอทครับ ตำแหน่งนี้ค่อนข้างจะสูสีเรื่องของเกมรับครับ เกมรุกการทะลุทะลวงวงในนะฮะทางด้านเดริกโจนส์ดุดันกว่าเล็กน้อย Power Forward ครับ พี เจ วอชิงตันตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านชาร์ลอตโฮเน็ตครับก็เข้ากับทีมได้อย่างดีเยี่ยมครับ ดวลกับจาเลนวิลเลียมส์ของ โอ เค ซี ตำแหน่งนี้ส่วนตัวมองว่าใกล้เคียงกันมากครับผลงานดีทั้งคู่ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับของ Dallas Mavericks เป็นดานิเอลแกฟฟอร์ดครับจะได้ดวลกับเชตโฮมเกรนครับถ้าอยากให้ โอ เค ซี ชนะครับเชตโฮมเกรนต้องยกระดับตัวเองให้ดีกว่านี้เล่นเหมือนในฤดูกาลปกติให้ได้ครับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านครับ เท่าที่เช็คล่าสุดก็จะมีเซนเตอร์ตัวสำรองอย่างแม็กซี่เครเบอร์ครับ เจ็บทางด้านไหล่นะฮะ กลับมาได้หลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับ ส่วนผู้เล่นของโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ทีมเยือนในวันนี้ครับ น่าจะมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับ โดยผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับ ดูโฉมหน้ากันอีกครั้งเจ้าบ้าน Dallas Mavericks ครับ ประกอบไปด้วยลูก้าดอนชิก บังไครีเออร์วิง เดริกโจนส์จูเนียร์ พีเจวอชิงตัน และแดเนียลแกฟฟอร์ด ส่วน โอ เค ซี Thunder ครับ ประกอบไปด้วยมาเทพเชกิเจียสอเล็กซานเดอร์ ไอเซียโจ ลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียมส์ และเชดโฮมเกรน โดยสถานการณ์ล่าสุดครับ Dallas Mavericks ครับ ขึ้นนำอยู่ สามต่อสอง ในซีรีส์ หากเกมนี้สามารถเอาชนะ โอ เค ซี ในบ้านได้ครับ ก็จะทำให้เข้ารอบต่อไปทันทีครับ แล้วก็ โอ เค ซี ก็จะตกรอบทันทีเช่นกัน โดยจับคู่ matchup ดวลกันวันนี้ครับ ยังคงเป็นการดวลกันระหว่าง สอง เทพลูก้าดอนชิกครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟ ดวลกับมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ตัวแบกของ โอ เค ซี Thunder ครับ ซึ่งในรอบเพลย์ออฟกดไปถึง ยี่สิบเก้าจุดหก แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal ของลูก้าอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเชกิเจสอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ field goal มวยถูกคู่ถูกราคาสมศักดิ์ศรีสุดๆครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ จริงอยู่เกมล่าสุด โอ เค ซี สู้ดัลลัสไม่ได้เลยครับ แพ้คาบ้านไปแบบน่าเกลียดพอสมควรครับ แต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ครับ ถือเป็น Elimination Game สำหรับ โอ เค ซี ครับ ถ้าเกิดพลาดท่าแพ้ขึ้นมาก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านทันทีครับ เพราะฉะนั้นเชกิเจสอเล็กซานเดอร์และลูกทีมครับต้องรวมพลังงานทุกอย่างครับ เพื่อจะเอามาสู้กับดัลลัสในวันนี้ครับ ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน สี่ แต้มครับ ดีไม่ดีอาจจะมีเกม เจ็ด ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ